สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเรื่องราวที่รายการเจาะใจจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้เป็นเรื่องที่ มีคนเคยพูดแล้วก็เอามาเปรียบเปรยมีคนเคยหาความพยายามที่จะจำกัดความของชีวิตของคนเราไว้หลายอย่างอันหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเขาบอกไว้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนกับการเดินทางเหมือนนักเดินทาง เดินทางไปโดยเราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของเราคือที่ไหนตรงไหน ตลอดทางที่เราเดินทางไปเราจะเจอความทุกข์เจอความสุขเจอครูบาอาจารย์ที่จะสอนเราว่าเวลาท่านเจอความทุกข์ความสุขเหล่านั้นอย่ายินดีอย่ายินร้ายกับมันมากเกินไปนั่นคือเรื่องราวของแขกรับเชิญของรายการเจาะใจวันนี้ครับ เขา มาจากครอบครัวคนธรรมดา เขาเป็นคนอ้วนโดยธรรมชาติ อ้วนมากๆอ้วนระดับเกิน100 กิโลน้ำหนักนะครับเขาผ่านชีวิตการเรียนไปถึงมหาวิทยาลัยแต่ก็ทิ้งไปหาอาชีพที่ตัวเองรักก็คือการเป็นเชฟหรือพ่อครัว เขาเคยเจอเรื่องเลวร้ายในชีวิต มากมายไม่ว่าจะเป็นการ ถูกหาว่าเป็นคนลวงโลกการสูญเสียธุรกิจทุกอย่าง การล้มเหลวในชีวิต การพยายามทำอัตวินิบากกรรมหรือฆ่าตัวตาย แต่ทั้งหมดนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าเขาจะทำอะไรได้อีกหลายอย่างมีสิ่งดีๆรออยู่ในชีวิตอีกมากมายผมเชื่อว่าเนื้อหาวันนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนทุกคน เริ่มเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองและอาจจะเป็นกำลังใจให้เรากล้าที่จะเดินทางต่อไปเพื่อหาจุดหมายปลายทางของชีวิตนะครับขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับคุณภูริหัสดินหรือเชฟร็อคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ด้วยรูปร่างด้วยหน้าตาเนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นเชฟผมก็นึกว่าคุณเป็น นักสู้ในสังเวียนแปดเหลี่ยมในลูกกรงอะไรที่เขาสู้กันอะไรประเภทนั้นน่ะ
UFC
แต่จริงๆแล้วเชฟก็คือพ่อครัวคุณมีอาชีพเป็นพ่อครัวมาก่อน
ครับ ครับผม
เชฟร็อคชื่อร็อก
ครับ จริงๆจริงๆชื่อร็อกเนี่ยมันเป็นฉายาของผมครับที่ผมได้มา
ครับ ครับ
ชื่อเล่นจริงๆผมแม่ตั้งให้คือเดียวครับ
คนจังหวัดอะไรครับ
ผมอยู่ขอนแก่นครับ
คนขอนแก่น
ครับผมร็อกมาจาก เทรนเนอร์ที่เป็นอาจารย์ของผมครับเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาออกชื่อออกเสียงชื่อผมอะ
เดียวคุณเดียวเรียกยากมาก
ครับ ไม่ได้แล้วก็ผมเป็นคนชอบฟังดนตรีร็อกเฮฟวี่เมทัล เขาก็เลยเรียกผมว่าไอ้ร็อก
ไอ้ร็อกคุณร็อกนั่นเอง
ครับ ครับ
นะฮะอีกอาชีพหนึ่งที่คุณเป็นก็คือการเป็น personal trainer
ครับผม
น่าสนใจนะเพราะเดี๋ยวนี้คนสนใจเรื่องอาหารการกิน
ครับ
คนสนใจเรื่องสุขภาพอ้าวเริ่มต้นชีวิตคุณก่อนคนขอนแก่นพ่อแม่ทำอะไรครับครอบครัวเป็นแบบไหนยังไงครับ
ประมาณ ครับผม พ่อผมก็ทำงานรับจ้างทั่วไปครับ แม่ผมก็เป็นครูครับ
แต่ไม่ได้ยากจนข้นแค้น
โชคร้ายตรงที่ครอบครัวผมค่อนข้างจะยากจนข้นแค้นครับ
จริงเหรอ
ครับคือพูดง่ายๆว่า กู้ทุกเม็ดกู้ทุกอย่างไม่กู้แต่ระเบิดแค่นั้นเอง
ละไม่กู้ระเบิดอย่างเดียว
ไม่กู้ระเบิดอย่างเดียว
รายได้ไม่ชนเดือนว่างั้น
ครับผมรายได้ไม่ชนเดือน
พ่อลูกกี่คน
ลูก3 คนครับผู้ชายหมดครับ
ครับคุณเป็น
ผมเป็นคนโตครับ
คนโต
ครับ
คุณบอกว่าคุณเป็นคนอ้วนมากทั้งครอบครัวกรรมพันธุ์
ครับมันเป็นอ้วนโดยจีเนติก ครับ
จีเนติกก็พันธุกรรมเนี่ยนะฮะ
ครับเป็นพันธุกรรมก็คืออ้วนหมดเลยทุกวันนี้น้องชายผมทั้ง2 คนก็ยังครับยังอ้วนอยู่
หนักประมาณ
ก็คนที่2คนกลางก็ตอนนี้ หนักประมาณเกือบ100ครับ90กว่าอีกคนนึงก็จะ200แล้ว
โอ้
ครับผม
จะ200เลยเหรอ
ครับครับแต่เป็นคนตัวสูงนะผมเป็นคนที่เตี้ยที่สุดในบ้าน
คุณ
ครับ
เฮ้ยคุณก็สูงคุณสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูง181ครับ
181 น้ำหนักตอนนี้
ครับ น้ำหนักตอนนี้84ครับ
84 ก็สวยงามพอดีแล้วตอนเด็กๆอ้วนไหมอ้วน
ครับ ครับ เป็นจีเนติกอ้วนเราก็อ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้วครับก็อ้วน
เคยอ้วนมากที่สุด
อ้วนน้ำหนักผมมากที่สุด135ครับ
135เลยเหรอเข้าขั้นคือต้องพบแพทย์เลยนะถ้า130 กว่าเนี่ย
ครับ ก็ ครับ ครับครับก็ถ้ามีขนยาวๆก็หมีกริซลี่เลยไม่ใช่คน
<laughs>
ครับ
ตอนอายุประมาณสักเท่าไหร่ตอน135เนี่ย
มันมี2ช่วงครับมีช่วงหนึ่งอ้วนก็เป็นตอนเด็กเลยครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็มาประมาณ20ประมาณ20 20กว่าๆครับ ครับ
เด็กอ้วนอ้วนทั้งบ้านก็โตขึ้นมาแบบปกติ
ครับ
อาจจะยากจนลำบากนิดหน่อยกู้หนี้ยืมสิน
ครับผม ครับผม
แต่ก็เรียนจนถึงขั้นไปเรียนมหาวิทยาลัย
ครับสมัยก่อนมันจะเป็นสอบเอนทรานซ์ผมเป็นคนอยากเรียนคณะสถาปัตย์ ครับทีนี้ผมก็เลือก
ขอนแก่นมีใช่ไหม
ขอนแก่นมีแต่ผมไม่เรียนผมจะ
ขอนแก่นมีเพื่อนผมเป็นอาจารย์อยู่
ครับผมไม่เรียนผมจะเรียนสถาปัตย์จุฬา
อ๋ออยากเข้าสถาปัตย์จุฬาก็ได้ก็เอ็นมาก็เลือกให้สอบให้ได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ผมก็เลือกอันดับเดียวเลยทีนี้มีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขาติดโควต้าเกษตร
ครับ
คณะเกษตรศาสตร์เขาเลยบอกเอ้ยลงอันดับเดียวลงสักอันนึงอ่ะ เป็นเพื่อนกันลงเล่นๆผม
ไม่มีกันพลาดไว้เลยเหรอ
ไม่มีผมไม่มีก๊อกสองตอนนั้นผมคิดว่าเอ้ยได้แน่ๆ พอเราคิดว่าเราซูเปอร์แมน พอลงไปปุ๊บอันดับสองปรากฏว่าปีนั้นเป็นปีแบบมหาซวยของผม
คือ
เพราะว่าคะแนนสถาปัตย์สูงมาก
เฮ้ยเหรอ
ผมก็ไม่ติดครับ
อ๋อเหรอ
ผมก็ไม่ติดไปติดคณะเกษตร ผมก็เลยเรียนเพื่อรอเอ็นใหม่ แต่ผมก็ดูว่า คนเราเนี่ยถ้าเรียนมหาลัยจบออกมาแล้วจะทำอะไรผมก็ดูรุ่นพี่ที่เขาจบออกไปก่อนๆก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็จบวิศวะ
ครับ
จบไปเขาก็ทำงานอยู่ ประมาณปี2 ปี
ครับ
สุดท้ายก็มาเปิดร้านกาแฟ
ก็ไม่ได้ใช้วิศวะ
ครับก็ไม่ได้ใช้วิศวะ เขาก็บอกว่า ต้องหาสิ่งที่เรารัก
อืม
เขาเป็นคนรักกาแฟ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าแกจะเปิดกาแฟตั้งแต่แรกป่านนี้มี 4-5 สาขาแล้ว
ทำไมต้องไปเสียเวลาเรียน
ใช่ครับ
แล้วคุณหาใช่ไหมคุณรักอะไร
นี่แหละครับก็เลยเป็นคำถามที่ผมย้อนกลับมาถามตัวผมเองว่าแล้วผมรักอะไร แน่นอนไม่ได้รักเกษตร ครับ
รักอะไร
ผมรักอาหาร
น้องอ้วนชอบอาหาร
ผมรัก ใช่ผมรักอาหาร
แล้ว
ผมก็เลยคิดว่า ผมจะทำอาชีพเกี่ยวกับอาหาร ผมก็ไปดู
งั้นเราไม่เรียนเกษตรเลย
ไม่เรียนละผมไม่เรียนละผมกะว่าทำอาชีพเกี่ยวกับอาหารผมดูว่า ไอการที่ทำอาชีพเกี่ยวกับอาหารเนี่ยสูงสุดของที่เราจะไปได้เพราะเวลา เราจะทำอะไรเราต้องมองว่า ดีที่สุดที่มันเป็นเนี่ย
ถูก ครับ
มันคือยังไง
ครับ
ผมก็ดูดีที่สุดที่เป็น หนึ่งก็คือเป็นเจ้าของร้านอาหาร
อืม
ก็การที่จะเป็นเจ้าของร้านอาหาร ต้องมีตังค์
อ่า
ไม่งั้นคุณก็ต้องเป็นเชฟ
อ่า
เป็นเชฟแล้วก็เก็บเงินแล้วค่อยมาเปิด
อ่า
ผมก็ดู
งั้นเป็นเชฟ
ถ้างั้นเป็นเชฟ
อ่า
พอจะไปเปิดนี่คงไม่ได้หรอกแม่ไม่กู้ระเบิด
ก็โอเค แต่ปัญหาคือการที่คุณเอ็นติดไปแล้วแล้วคุณไม่เรียนพ่อแม่คุณโอเคไหมล่ะ
ผมเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งคือแม่ผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อผมเลือกที่จะทำอะไรจริงๆแม่จะเชื่อ
แม่จะเชื่อมั่นในลูก
ครับ จะเชื่อว่าโอเค you ask for it เกิดอะไรขึ้นมาไม่ต้องมาโทษใครนะ
คุณเป็นคนขอเองนะ
ใช่ แล้ว มันก็ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกเยอะเราถูกปลูกฝังว่า จบม.6 คุณต้องต่อมหาลัย
อืม
ถ้าคุณไม่ต่อมหาลัยคุณไปต่อปวสคุณไปเรียนนู่นเพื่อเป็นนั่นเพื่อเป็นนี่ครับ
สายอาชีพอ่ะ
ผมก็เลยคิดว่า ปลายทางมันเหมือนกันไม่ว่าจะแบบไหน
กลับมาออกมาเป็นอาชีพเหมือนกัน
ใช่มันออกมาอาชีพสุดท้ายคุณต้องทำงานสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่
ในเมื่อผมรู้แล้วว่า
ผมรักอาหาร
ผมรักอาหารผมจะต้องทำเป็นเชฟ ผมจะเสียเวลาไปเรียนวิศวะเรียนสถาปัตย์เพื่ออะไร
ครับ
ผมก็เอาเวลาในระหว่างนั้นเนี่ย ไปหาทางที่ผมจะเป็นเชฟให้ได้ดีกว่า
อืม
ซึ่งมันก็มีอยู่สองทาง
หนึ่ง
หนึ่งคือ
เข้าโรงเรียน
ไปเรียน ซึ่งไม่มีสอนในประเทศไทย
มีบ้างน้อย
มีน้อยแต่เป็นคหกรรมอะไรเงี้ยไม่สามารถเป็นเชฟคุณก็ต้องไปเรียนเมืองนอก
อ๋อถ้าจะเอาปริญญาเชฟงี้ใช่ไหม
กาดองเบอร์เลย ใช่ครับ
ก็ดองเบลออะไรเดี๋ยวนี้มันมีแล้วไง
ใช่ มีแล้วเพิ่งเอาเข้ามาครับ
เพิ่งมา
เพิ่งเอาเข้ามาไม่มี
แล้วคุณจะทำไง
ผมก็คิดว่าโอเค งั้น ผมก็ต้อง คนจนๆอย่างผมอะผมจะไปอย่างนั้นไม่ได้ผมก็ต้องไปไต่เต้าเอา
อืม
ผมก็สมัครเข้าไปเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นขี้ข้าทั่วไป <laughs> ในครัวแต่จริงๆเขาจะเรียกว่าเป็นผู้ช่วยทั่วไป
ในอะไรในร้านอาหารนะ
ในโรงแรม
โรงแรมในขอนแก่นเหรอครับ
ครับผม
อืม
แรกๆผมก็ ล้างผัก
อ่า
ล้างเนื้อ
อ่า
ม็อบพื้นเทขยะวนอยู่อย่างนั้น
อืม
ผมก็ต้องอาศัยเวลา
เขาทำยังไง
ม็อบพื้นอยู่ก็ดู
อ่า
เขาดูเขาบอกเอ้ยไม่เอานี่ครับครับวิ่งไปทำอย่างเงี้ยจุดเปลี่ยนก็คือวันหนึ่งที่
อ่า
เขาเลิกงานกันหมดแล้วก็มีแบบอาหารเหลือๆอยู่เงี้ยผมก็เอามาทำเอามาลองจัดจานแบบที่เชฟเขาทำเงี้ย
ครับ ครับ อ่า
ก็เชฟท่านก็เดินเข้ามาพอดีเหมือนลืมของไว้ครับ
อ่า
เห็นว่าไอ้อ้วนทำอะไรผมก็ตกใจโอ้ยมึงทำอาหารแล้วครับผมลองทำก็เลยมาดูทำอะไรวะ ก็มาดูเขาก็อ่ะลองชิมอันนี้ของมึงเรียกว่าอะไร
อ่า
ครับผมก็อธิบายไป
หมายถึงว่าคุณเอาเศษอาหารที่เขาเหลือมาทำดู
ไม่ใช่ที่เหลือครับคือที่เขาสมมุติว่ามันจะมีผักส่วนที่ยังใช้ได้มันเหลืออยู่นิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ครับ ซึ่งจะ
มาปรุงใหม่เลยเหรอ
ครับผมก็เอามาปรุงตรงนั้น
อ่า
ครับใช้ครัวเขา
จริงๆผิดกฎของโรุงแรม
ผิดกฎท กอย่างโดนไล่ออกเลยเพราะว่าไม่มีสิทธิ์จะมาทำครัว
ครับ ถูก อ่า
ก็เชฟแต่ท่านมีเมตตาสูงมากครับขอบคุณมากๆครับเชฟสมชายครับ
เชฟสมชาย
ครับเขาก็
อ่ะเสื้อ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าพอออกชื่อเชฟสมชายโดนไล่ออกด้วยว่า เห็นความผิดซึ่งหน้าแล้วทำไมไม่จัดการ
<laughs> เป็นอันที่โชคดีเพราะว่าเชฟสมชายตอนนี้ไปเปิดร้านอาหารของตัวเองอยู่อเมริกาเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อโอเคโอเคได้ครับต่อเราต่อเชฟสมชายโอเค
ครับรอดแล้วครับรอดแล้วลูกพี่รอดแล้วเราไม่เป็นไร
รอด แล้วเขาไงเขาแบบว่าอ้วนอ้วนอยากทำอาหารเหรอ
เขาบอกว่าผมชอบทำอาหารเหรอ
อ่า
เขาถามคำแรกเลยเพราะเขากินเข้าไปเขาไม่พูดว่าอร่อยไม่อร่อย เขาบอกว่ามึงชอบทำอาหารเหรอ
อ่า
ผมบอกผมรักเลยครับผมหลงรักเลยการทำอาหาร
ครับ
เชฟก็บอกว่า ออกจากมหาลัยมาก็แน่นอนโดนด่าโง่ไม่เรียนหนังสือทำไมมึงเลือกงี้วะ
เออ เออ
ปัญหามันคือเวลาผมเจอผู้หญิงที่ผมชอบอะน้องน่ารักจังเลยครับชื่ออะไร เขาตอบเหมือนกันหมดทุกคนเลย
ซึ่งจริงๆการขึ้นเงินเดือนเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นเกมความรู้สึกระหว่างผู้บริหารกับพนักงาน
คือเอาโบนัสมาเป็นกลไกในการกระตุ้นพนักงานได้เลย
ใช่ครับ